สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ทุกคนรู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรื่องราวเนาะ
เมื่อวานอ่ะ ตอนกลับจาก สิงคโปร์เนาะแล้วอยู่ที่ airport ตอนที่เราจะรับกระเป๋า
หนูเล่าทุกคนให้ทุกคนฟังอะจ้ะ
ใช่แล้วเขาบอกหนูว่า พรุ่งนี้เขาต้องมาทำธุระที่พารากอนที่แบงก์มาด้วยกันหน่อยได้ไหม ไม่หนูจะนอน
เผ็ด
ทุกคนบอกว่า ให้หนูดูแลเขาดีๆหน่อย จริง
อะไรนะ พี่พีทพ่อหนูเป็นหัวใจไปปรึกษาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นรักษาดีมากตอนนี้พ่อหนูหายแล้ว
ใช่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ผ่าตัดหัวใจ เยอะมากเลยครับน่าจะเป็น top three ของประเทศอ่ะ
กินไหม เผ็ดเดียว สายตาพี่พีทคือจะละลายไม่ใช่นะง่วง
หนูเล่าให้ทุกคนฟังยังว่าเมื่อวานหนูบอกว่าหนูจะนอนหนูไม่มากับเขา
เขาตั้งงงอยู่ไหม โหเราไม่ช่วยเลยอ่ะ
โอเคโอเคบอก เมื่อวานหนูบอกว่าหนูจะนอนหนูไม่อยากมากับเขา
แล้วถ้าเกิดพนักงานมาเขาจะวางของไง
ก็เดี๋ยวเราเอากลับไปที่เดิม
ตรงนี้แหละข้าวพี่พีก็เจอจานมาก็ได้แล้ว
อ้อนหน่อย <laughs>
กินข้าวอยู่
ไม่มีคนให้หมีเรา
แล้วนะ อยากให้พี่พีทอ้อนพี่บุ๋มนะอ้อนหนู เชื่ออย่างเขาบอกว่าม้วนนี่ทำผมไปทำไมเดี๋ยวพี่พีทก็จับผม
กินก่อน อะไรอ่ะอ๋อ เขาให้3 เม็ดเอง
ในลูกเขาก็ให้3 เม็ดนะ
ตอนแรกเขาบอกว่า อาหารในเมนูเหมาะสำหรับการ กินคนเดียว
ใครบอก
ในเมนูเขียนไว้อ่ะ
เหรอ
นี่ไงอะไรเด็
อยากให้ไปถ่ายบ้านพี่พีทอีกได้ไหม
เหนื่อยอ่ะต้องเก็บบ้านอ่ะ
เรียวเหมือนหนูดิ มีแต่คนอยากให้ไปรีโนเวทห้องนอนหนูอะ หนูดูอนาถา
แล้วหนูจะไปนอนที่ไหนอ่ะช่วงที่เรารีโนเวท
บ้านพี่พีท
ได้ เอาลำไยมาด้วยนะ
นอนบ้านพี่พีท
ได้สิ
เอาหน้าเข้ามาในห้องเด็ก ห้องผมทำงานบ้านยังเหลือเนาะ
เอาคิวอยู่เหรอ
ห้องคนทำงานบ้านยังเหลือใช่ไหม
เรือ
<laughs>
แม่บอกกำลังจะไปรอนะ ไปรออะไร
รออะไรอ่ะ
คิวรออะไรอ่ะ
กำลังจะไปเหรอหมายถึงมานี่เหรอ
อะไรหรอ เออช้อนที่นี่ไม่มันไม่กลมเนาะมันเป็นช้อนแบบ
ตอนตัดเรือตัดไปได้ไง เราไปกินข้าวด้วยแม่บอก
อะไรนะคะ
จะมากินข้าวด้วย
ใคร
แม่ อยู่ที่ไหนก่อนคิว
แม่คือแม่หนูเหรอ จริงเหรอมาสิ
ไหนเอาหน้าเข้ามาในกล้องเนี่ยไหนบอกเดี๋ยวมาสิครับแม่
มาสิครับแม่คิวพิมพ์เหรอ
พูดดังๆหน่อยสิมาสิครับแม่
มาสิครับแม่
ทำอยากให้มันดูเหมือนว่าครับดิเร็วๆคุยกับแม่เร็วๆไม่หันไปบอกแม่มาเลยครับ
มาได้เลยฮะ มาเลยครับ
<laughs> แม่มาครัวก็ปิดแล้ว อยู่ไหนก่อน ถ้าอยู่ใกล้ๆจะทัน บังคับละหนึ่ง
ร้อนมาก มันกินผักเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้ เขามีปลาด้วยเนาะ เอาไหมไก่ไหม
ให้แม่กิน
ใช่ เขาโดนหนูดุตลอดเลย ทุกคนต้องเข้าข้างเขานะเวลาเขาโดนหนูดุ จริงๆต้องบอกว่าพี่บุ๋มจะดุ
แม่มาตรงนี้แตกหมดเลยเสียงดัง กบอยอย่าดูพี่พีท
ไม่แล้วเมื่อกี้เราเลือกอุ้ย โหเขาไม่ใช่ลำไยนะ จริง
แหมมันหนูหยิกจริงเหรอเมื่อกี้
หนูชอบหยิกเขาจริงแล้วแบบชอบเผลอแล้วชอบเผลอหยิกจริงด้วยเดี๋ยวนี้
ดูทำอย่างนี้
เมื่อวานตอนไปสิงคโปร์ก็หยิกจริง หลบทำไมอะ
มันเป็นความจริงอ่ะ
หนูบอกทุกคนเลยว่าหนูหยิกเขาจริงเมื่อวานอะ เล่นกับลำไยไงปกติอะ แสดงว่าหยิกลำไยก็หยิกจริงๆใช่ไหม
กระชากจริง
ขอโทษพี่พีทเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
แม่หนูมา
ไหนอะ ขอโทษเลยทุกคนเป็นไรอะ
ทุกใช่ทุกคนต้องเข้าข้างพีทนะ
ถ้ากล้องมันปิดไปเมื่อไหร่นะ
ทำไมอ่ะ
หนูจะหยิกพี่พีทจริง
หนูหยิกเขาจริงๆอยู่แล้ว
ๆอะไรแล้วเอาหน้าทำหน้าเสียเมื่อกี้เราทำไงพูดไงนะ
หนูหยิกเขาจริงๆอยู่แล้ว
เธอไม่ได้ทำหน้าแบบนี้แค่น้ำเสียงเธอก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่จริงถามทุกคนก็ได้
คนไม่พิมพ์นั่นแหละขอโทษพี่พีทเดี๋ยวมันก็สแปมหรอกนะ
<laughs>
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
เฮ้ย
อ่ะเธอไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เธอไม่นั่งในกล่องทุกคนรู้
อุ้ยอุ้ย
ทุกคนรู้เรื่องราวเนาะ
วัน เมื่อวานอ่ะ ตอนกลับจาก สิงคโปร์เนาะแล้วอยู่ที่ airport ตอนที่เราจะรับกระเป๋าใช่
หนูเล่าทุกคนให้คนทุกคนฟังแล้วจ้ะ